สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำวอร์ด ICU นะคะ ไปกันเลย
นี่จะมา bed bath เคสคนไข้ ICU นะครับวันนี้เราจะมาเตรียมอุปกรณ์ bed bath นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเสื้อนะครับ มีผ้าถุงครับ แล้วก็ผ้ายาง แล้วก็มีผ้าปู แล้วก็มีผ้าปูอีกผืนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวสี่ผืนนะครับ แล้วก็กะละมัง กะละมังอาบน้ำนะครับ แล้วก็มีครีมอาบน้ำแล้วก็น้ำยาสระผมนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการล้างแผลแล้วก็ bed bath ให้กับคนไข้ค่ะ นี่หนูมีคำถามนะคะอาจารย์พี่เลี้ยงประจำวอร์ด ICU นี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ PN รุ่นที่ 17 บ้างเหรอคะ
ค่ะน้องๆ PN รุ่น 17 ก็มีความตั้งใจดีนะคะ ก็เวลามอบหมายงานหรือว่าสั่งให้ทำอะไรน้องๆก็ช่วยทำเป็นอย่างดีค่ะ
แล้วอาจารย์มีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับ PN รุ่นที่ 17 เพิ่มเติมไหมคะ
ก็ให้น้องๆมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความพยายามให้มากๆขึ้นในการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วหรือว่าสิ่งใหม่ๆ ก็ตั้งใจเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะขอบคุณคำแนะนำแล้วก็คำสอนนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจะมาแนะนำตึกอายุรกรรมนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะครูพี่เลี้ยงรู้สึกยังไงบ้างคะกับนักศึกษา PN รุ่นที่ 17 มาฝึกงาน
ค่ะในนามของตัวแทนของตึกอายุรกรรมโรงพยาบาลเซกานะคะก็รู้สึกยินดีค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่เราได้รับเป็นแหล่งฝึกของสถานที่ฝึกนะคะที่ได้รับคัดเลือกเนาะแล้วก็มีความนอกจากจะดีใจแล้วก็อยากยินดีต้อนรับสำหรับน้องนักเรียนที่มาหาประสบการณ์เก็บเกี่ยวความรู้ที่จะไปต่อยอดแล้วก็เรียนในสาขา วิชาชีพนี้ค่ะ แล้วก็
ยังมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
สำหรับ แนะนำเพิ่มเติมนะคะก็ในการที่เราจะไปต่อยอดในการทำงานหรือว่าเรียนต่อเพิ่มก็อยากเพิ่มเติมในด้านของความรู้แล้วก็ทักษะต่างๆที่เรายังต้องเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าเราใช้เวลาในการเรียนแล้วก็ฝึกงานเป็น1 ปีใช่ไหมคะ ถ้าเราจะไปเรียนเพิ่มเติมก็มีการเก็บเกี่ยวความรู้เพิ่มเติมขึ้นค่ะเพื่อที่จะเข้าสู่วิชาชีพสายวิชาชีพอย่างเต็มตัวไม่ว่าจะทำงานหรือเรียนหนังสือค่ะแล้วก็อยากฝากสำหรับรุ่นต่อไปก็ มีการเตรียมตัวในการมาฝึกงานเหมือนพี่ๆรุ่นนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำวอร์ดตึกเมตตานะครับ
หนูมาจากPN รุ่นที่ 17 นะคะหนูมีคำถามจะสอบถามค่ะว่ามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับ PN รุ่นที่ 17 ที่มาฝึกงานที่โรงพยาบาลเซกาค่ะ
ก่อนอื่นก็ในนามตัวแทนของตึกเมตตาพี่ก็ขอบใจน้องๆทุกคนที่เข้ามาฝึกเนาะก็ช่วยเหลือพวกพี่ได้มากเนาะในส่วนของ PN เนาะที่มาฝึกก็มีความยินดีที่น้องเข้ามานะคะเข้ามาฝึกที่ตึกก็ขอบคุณมากๆที่มาช่วยกันแล้วก็ขอบคุณในการเลือกที่จะเข้ามาในวิชาชีพนี้เนาะเพราะว่าวิชาชีพนี้คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าต้องการใช้ความเสียสละเนาะความอดทนในการฝึกก็ถ้าเกิดว่า จะมีรุ่นต่อๆไปนะคะพี่ก็ยินดีที่จะรับน้องๆเข้ามาฝึกนะคะแล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดว่าน้องๆจบไปทำงานเนี่ย สิ่งที่พวกน้องจะเจอจะมากกว่าที่ในตึกก็ขอให้น้องๆมีความตั้งใจในการฝึก ปฏิบัติงานที่เราได้เรียนรู้แล้วก็นำความรู้ที่เราได้ศึกษาเรียนมาปฏิบัติต่อไปทำหน้าที่ของผู้ช่วยหนึ่งในบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อน ในวิชาชีพนี้ให้ดำเนินต่อไปนะคะมีความตั้งใจให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จในชีวิตเนาะแต่ถ้าอีกทางหนึ่งถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะเรียนต่อในวิชาชีพนี้ก็ยินดีสนับสนุนเนาะให้น้องๆไปต่อเพราะว่ามันจะสามารถ เพิ่มคุณภาพชีวิตแล้วก็ทำให้วิชาชีพของเราก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน
ขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ทั้งคำแนะนำแล้วก็ออกความคิดเห็นค่ะ